เรื่องธรรมดา นะฮะ มันคิดอยู่เห็นอยู่ตามธรรมชาติของมันไม่หลง แต่ถ้าไปหาวิธีจัดการมันนั่นแหละกิเลสอัตตา จัดการความคิดอ่ะ คนมันหลงกันอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
หาที่อยู่ใหม่ พยายามจะรักษาอยู่นั่นน่ะจะไม่ให้มันคิด จะไปอยู่กับความสงบนิ่งๆ ก็เลยเข้าไม่ถึงอุเบกขา ไม่เห็นความเป็นจริง ที่พุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่ามันเป็นอุเบกขามันไม่มีอะไร ให้ยึดมั่นถือมั่นมันก็มีของมันอย่างนั้นแหละ มันไม่เกิดปัญญาสักทีมีแต่เอามาพร่ำพูดท่องจำกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ จะไม่ให้มันคิด มันก็คิดทั้งวันนั่นแหละ เวลาเราอยู่คนเดียวหรือเราอยู่มันความคิดมันก็มีของมันอย่างนั้นแหละหาวิธีกำจัดมันพวกเนี้ย นะหาวิธีกำจัดหาวิธีกระทำกับมันจะไม่ให้มันคิด จะไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้หาที่ตั้งของวิญญาณวิญญาณก็ไม่เที่ยง หาที่อยู่อาศัยหลงกันอยู่น่ะ มันทำลายอัตตาไม่ได้ไงไอตัวสัตตนังตัวเนี้ยตัวกิเลสตัวนี้มันถือดี มันคิดว่ามันสำเร็จมันคิดว่ามันรู้ มันก็หลงไป ขณะป้าหลุดออกมาจากวงจรตรงนี้แล้วก็ยังหลงกลับไปเห็นไหมล่ะ
ใช่
ปัญญามันไม่คมมันไม่ขาด มันพลิกออกมาเป็นปัญญาแล้วแต่ไอตัวอัตตาเนี่ยมันไม่ยอมไปง่ายๆไงมันก็พยายามสื่อต่อเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาขึ้นมาอีก
ค่ะ
เข้าไปเสพไปยึดถืออารมณ์ตรงนั้น แล้วหาวิธีกำจัดอีกเอะอะขึ้นมาอีกนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละถ้าปัญญาไม่ขาด จะโดนมันหลอกหมดเลย สุดท้ายก็พากันไปปฏิบัติธรรมเหมือนเดิม ไปฝึกสติฝึกสมาธิอย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไปยึดเอากุศล เหมือนเดิม จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกชีวิตอ่ะ
ใช่
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ค่ะ
จะไปหาวิธีกำจัดมันยังไงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่เที่ยงเกิดดับเป็นอย่างของมันเช่นนั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เกิดมันก็ไม่เที่ยงของมัน ใช่ไหมล่ะฮะ
ค่ะ
รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณมันจะเกิดแก่เจ็บตายเป็นคนไม่เที่ยงแต่ไปหาวิธีกำจัดมัน สร้างเหตุให้มัน มันหลงกันไหมล่ะแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ป้าฟังผมใช่ไหมตอนที่มั
ใช่ใช่ค่ะ
นหลุดออกมาใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ แต่ว่าด้วยตอนนั้นน่ะ มันหลุดออกมาแต่ปัญญามันไม่คม มันไม่สามารถที่ปั้มอวิชชาตัวนี้ได้มันก็เลยค่อยๆหยอดกลับไปอีกหลงไปยึดอีก
ใช่
แล้วด้วยอยู่ไกลอาจารย์ไม่ได้มีโอกาสยังไม่ถึงเวลาตอนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ มันก็อยากจะมานานแล้วแต่มัน
เป็นอื่น มันยังพร้อมหลายอย่าง
ไม่พร้อมมันไม่พร้อม
รู้มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันยังไม่มันมีเหตุของมันหรอก
ค่ะ
แต่เมื่อถึงพร้อมดิ เมื่อมันถึงพร้อมอะไรก็เบรกไม่อยู่ นะฮะอะไรก็ไม่นั่นรบกวนเราไม่ได้
ใช่ค่ะใช่
นั่นแหละ มันยังไม่ถึงพร้อมมันก็จะมีสิ่งรบกวนมันยังไม่หมดกรรมไงมันก็ต้องชดใช้ตรงนั้นไปก่อน มันไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นหรอก มันไม่ต้องไปปฏิบัติอะไรเพื่อจะเอาอะไรหรอกหลงกันหมดเลยฟังอาจารย์วิทย์เนี่ยฟังอาจารย์วิทย์ด่าจะได้เห็นความรู้สึกตัวเอง ว่ามันไม่เที่ยง ทำลายอัตตา ทำลายตัวตนตัวหยาบไปก่อน
ดูอาจารย์ด่าคนอื่นเลยนั่งขำ
อัตตามันอยู่ลึก ตัวรูปลักษณ์อ่ะตัวรูปอ่ะ ตัวร่างกายอ่ะ ตัวหยาบอ่ะสังโยชน์ข้อแรกอ่ะ สักกายทิฏฐิอ่ะทำลายให้ตัวเองนะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะ ไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์เนี่ย เอาสักกายทิฏฐิออกมา เอามาโชว์ นึกออกไหม เอามา ให้เธอเห็นนะให้เธอ ให้คนทั้งหลายที่มาเจอ สิ่งที่อาจารย์พูดใน YouTube อ่ะให้ทำลายความของตัวเองไม่ใช่มายึดเอาของอาจารย์ มาโทษอาจารย์ พออาจารย์อยู่กับเดือนก็มาโทษอาจารย์ ทำลายของตัวเองไอ้การราคาปฏิฆาอะไรนะทำลายตรงนี้ของตัวเองให้ได้ก่อนเถอะ อาจารย์กำลังเอาสิ่งเหล่านี้มาแสดงให้เห็นว่าเอ้ย ทำลายความยึดมั่นถือมั่นนะเว้ยการที่จะไปละไปโทษมันน่ะ ไปโทษมันได้ยังไงก็มึงมีชีวิตมันก็เป็นของมันอย่างนั้นความโกรธความพอใจไม่พอใจเราถูกสอน เราเรียนรู้มา จนเป็นตัวเป็นตนจนเข้าไปยึดมันแล้วซึ่งไอ้ความโกรธความพอใจไม่พอใจมันมีในมนุษย์อยู่แล้วไงกามราคะปฏิฆะน่ะมันมีในมนุษย์อยู่แล้ว แล้วเราไปยึดเอาเพราะเราไปเรียนรู้มันสร้างมันเป็นความรู้ขึ้นมาก็ไปผูกไปยึดเอา อย่าไปล่ามันทำไมล่ะ การที่จะนั่นน่ะตัวผู้ยึดติดนั่นแหละคือใครเราจะทำลายตัวนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องครับผม
จะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปรอตรงนู้นก็ได้
เอาร่มผมไปนะ
ร่มหนูมีหนูเอาพกร่มมา
โอเค
ฝาก
นั่นแหละ
ฝากลาคุณติ๊กด้วยคุณติ๊กไม่ยังไม่ออกมา
ครับ มีอะไรนั่นก็ นั่นแหละเดี๋ยวก็ทักกันมาทางไลน์อย่าไปนั่นกับตรงนั้น บางคนตรงนี้มันเยอะมันก็ล้างออกยาก
คือหนูไม่กล้าทักเพราะหนูรู้ว่า
เพราะว่าปัญญาบางทีปัญญามันไม่ มันน้อยอ่ะเขาเรียกว่าปัญญามันไม่คมอ่ะ
ใช่
ถ้าเป็นแบบอาจารย์เนี่ยฟันทีเดียวชึบเลยตั้งแต่วันแรกอ่ะ พอปัญญาเราไม่คมอ่ะ ดาบมันบิน มันฟันตัวนั้นขาดไม่หมดมันก็เหลือเยื่ออยู่ ไอ้เยื่อตัวนั้นมันกลับมาสมาน กลับมาต่อ เป็นตัวตนได้แต่มันก็ไม่ต่อ 100% หรอก ถึงมันกลับมาต่อมันก็เป็นแผลเป็นไง ไอ้แผลเป็นตรงนั้นอ่ะมันยังมีรอยอยู่ให้เรา ฟันตรงนั้นได้อีก นึกออกไหมฮะมันสมานไม่ 100% หรอก มันถึงต้องมีอาศัยผู้รู้ผู้ตรัสรู้ผู้เห็นแจ้งวงจรตรงนี้มาชี้ทาง นะฮะแค่นั้นเอง ตอนนี้ป้าหลงอะไรไหมล่ะ
มันก็เฉยๆนะมันไม่หลงมัน
มันไม่หลงเข้าไปในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันก็มีเย็นร้อนอ่อนแข็งใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วทำอะไรกับมันไหม
ไม่ได้ทำ
ก็ไม่ได้ทำไง เจตนาคือกรรมไงกรรมคือการกระทำไง ได้รักษาอะไรไว้ไหม
ไม่ค่ะ
สิ่งนั้นรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์ไงรักษาสติไหมเนี่ย
ไม่ค่ะเฉย
ขาดสตินะเนี่ย ถ้าเป็นนักธรรมทั้งหลายก็บอกขาดสตินะเนี่ยเพราะไม่รักษาเนี่ย แต่อาจารย์วิทย์สติมึงก็มีอยู่ตลอดแหละ เวลามึงทำไมอย่างนั้นมึงจะใช้ชีวิตได้แต่ถ้าไม่มีสติ จะตักข้าวที่ปากถูกเหรอ จะทำมาหากินถูกแล้วผิดชอบชั่วดีมันจะรู้เหรอ นี่แหละสติ แต่ขาดปัญญาเท่านั้นเอง ทุกอย่างมันสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ขาดปัญญาปัญญาพุทธะ
ค่ะ
ผู้ที่มีปัญญามาสอนแกนะมาชี้ทางแค่นั้นเอง
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสิ่งที่เราไปเห็นความไม่มีน่ะมโนมันไม่เคยรู้จักความไม่มีเพราะมันมีตลอด นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
แต่คนมันไปยึดเอาความไม่มีทีเนี้ยพอฟังผมอ่ะมันไม่มีอะไร เห็นไหมมันก็เลยไปยึดเอาตรงนั้นคำว่าไม่มีเนี่ยเห็นความไม่มีเพื่อจะทำลายความยึดมั่นถือมั่นแต่พวกนี้ไม่ได้ทำลายเสือกหลงก็ไปยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นในความรู้ของอาจารย์ในขยะที่อาจารย์พูดเอาไปสอนต่อ
ใช่
อาจารย์บอกมันไม่มีมันไม่มีอะไร แต่พวกนี้มันฟังไม่จบมันไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นมันไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวใช่ตน เนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยขันธ์ห้าอายตนะหกมันอยู่แค่นี้แหละ แล้วพวกคุณไปยึดเอาสิ่งเหล่านี้หมดเลยความจำไปยึดเอาความจำความคิดหมดเลยเอาไปสอนกันน่ะทั้งที่มันไม่เที่ยง แล้วก็พยายามที่จะไปอยู่กับความไม่มี พยายามรู้อยู่ตรงนั้นพยายามรู้อยู่กับปรมัตถ์ก้านเดียวกันหมดอะจิตว่างจิตประภัสสรก็ไอ้ความไม่มีนี่แหละ ไปอยู่กับจิตว่างอันเดียวกันหมดเลยแล้วคิดว่าตรงเนี้ยเนี่ยเป็นสิ่งสมมุติไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เชื่อไปแล้วหลงไปแล้ว คำว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่นมันบอกกันไม่ได้ มันต้องเกิดขึ้นที่ใจ ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ปัญญาต้องเห็น ไม่ใช่การมานั่งพูดอย่างนั้นก็บรรลุธรรมกันหมดอยู่บนโลกใบนี้ แค่พูดแล้ว โอ้แค่ฟังไปจำว่าโอ้ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแล้วเธอสำเร็จอ่ะ มันก็แค่ความจำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เวลากระทบความจริงมันปรากฏอยู่
ใช่
ตรงนี้ไงมันไปยึดตอนไหนมันไม่มีตัวตนน่ะมันไม่มีภาษาบัญญัติอ่ะ เวลามันยึดอ่ะมันไม่ได้บอกว่ายึดมั่นถือมั่นเนี่ยหรือปล่อยวางเนี่ย ไอ้นี่มันแค่ภาษาเอามาพูด ถูกไหมแต่เวลามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันไม่มีภาษา
ค่ะ
มันไม่ได้ มานั่งคิดเอาอ่ะ นั่นแหละไอ้ตัวนี้ต่างหาก ที่มันเป็นสิ่งที่ มันทำลายยากอ่ะมันต้องเกิดปัญญาชนิดนึงไอ้ความไม่ยึดมั่นถือมั่นมันเป็นปัญญาของสัญญาสังขารที่มันคิดเอาเฉยๆปัญญาแท้จริงอ่ะ มันทำลายตัวนามธรรมตัวนี้ไม่ได้ นะฮะมันต้องอาศัยไอ้ภาษาขึ้นมาแล้วก็ถึงจะเข้าใจกันใช่ไหมเข้าใจแบบนี้มันไม่จบหรอก
ใช่
ปัญญาที่แท้จริงมันต้องทำลาย กระบวนการความยึดมั่นถือมั่นที่ไม่ต้องใช้ภาษา ไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องทำอะไร แล้วที่คุยกันเมื่อคืนไปเนี่ย ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าตัวเองหลงอะไรกลับไปหลงอะไรใช่ไหม
ค่ะ
ครับ นั่นแหละ ที่จริงมันสมบูรณ์ในตัวมันเองแค่เราไม่เข้าใจ บางอย่างมันยังมีรอยอยู่ไง รอยมันยังไม่หายไปแผลเป็นมันยังไม่หาย มันต้องหายหมดเลย พอหาไม่หายหมดรอยตรงนั้นแหละมันกลับมาค่อยๆ เพาะเชื้อขึ้นมาอีกงอกขึ้นมาอีกครอบงำเข้ามาอีก ที่ป้าเป็นมัน แต่ดีว่าป้าเนี่ยไม่ประมาท พอไม่ประมาทปั๊บมันมาเตือนตัวเองเสมอ
ค่ะมันเตือนบ่อยๆเลยว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะแบบนี้มันไม่ใช่
แล้วป้าก็ไม่ได้สนใจที่จะไปฟังใครอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ป้าฟังมาเยอะไหม หลายคนไหม
ฟังก็มีแค่แม่ชีชมพู่กับอาจารย์ที่ฟังแล้วมันลงใจ
นั่นก็ก๊อปนะ
คล้ายๆคล้ายๆกัน
ขายแต่ว่ายังไม่ถึงที่สุดนะ
ค่ะ
ยังหลงอยู่เพราะเอาคำพูดของผมไปเพราะตอนนี้เนี่ยแกเอาคำพูดของผมไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนเขาจะพูดเรื่องดูลมหายใจ ทีนี้เขาจะมาพูดแต่พูดก็ยังไม่ถึงที่สุดเขาจะพูดวนอยู่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
ก็ยังดีเอาคำพูดของผมไปแต่ถ้าเขามาเป็นลูกศิษย์ผมมายอมอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเขาจะหลุดพ้น ถ้าเขายอมวางอัตตาทิฏฐิมานะ นี่แหละ พวกนี้มันรู้ว่าธรรมะผมแท้แต่มันไม่ยอมวางอัตตาไง มันก็เลยหยิบเอาไอ้มานะทิฏฐิไปเอาความรู้ไปเฉยๆตัวเองก็เลยไม่พ้นจากตรงนั้น นั่นแหละประมาทเพราะว่าลงหลังเสือไม่ได้นี่ได้สอนเขาได้วางท่ามั่นอกมั่นใจ ผมนึกบอกนี่ไง ถ้าย้อนกลับไปดูเขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่พูดแบบนี้หรอก เพราะตอนนี้ทุกคนจะหันเหมาทาง สิ่งที่อาจารย์พูดแต่เขาจับหาตัวสุดท้ายไม่ได้เพราะตัวเขาเองยังคาอยู่ไง คนพวกนี้ต้องยอมวางทิฏฐิมานะถ้าอยากให้พุทธะเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ ต้องยอม มาหาผม มาฝากตัวเป็นศิษย์ผม แล้วผมจะ ชี้ให้เห็นที่สุดแห่งธรรม แล้วทีนี้จะสอนได้ไม่สอนได้อยู่ที่ตัวคุณ แล้วคุณต้องตั้งจัดสัจจะปฏิญาณตนไม่ออกนอกทาง ถือสัจจะนี้เป็นสรณะอันสูงสุดในชีวิต เท่านั้นเอง เพราะคนพวกนี้มันถือตัว มันว่ามันเป็นนักบวช ถือตัวถือตนมันว่ามันเป็นอาจารย์มันถือตัวถือตน นะฮะ มันยอมไม่ได้ไง มันรู้ไงเพราะความรู้ของมันนะค้ำคอมันอยู่ นะฮะ ตัวทำลายมันอยู่กับผมเป็นตัวรักษาเชื้อ
ก็ถือสัจจะแต่ถึงมาหาอาจารย์
พวกนั้นฮะ นั่นแหละ
สัจจะกับตัวเองที่ว่าจะมา
นั่นแหละนั่นแหละสัจจะเป็นสิ่งสำคัญบางคนเนี่ยเหมือนเข้าใจทำนะถือสัจใช่สัจจะจะไปสุดท้ายก็เปลี่ยนเห็นไหมกิเลสมันเปลี่ยนได้เร็วมาก มันหลอกลวงไปหมดแหละ แทนที่จะมาเคลียร์ให้หมด เดี๋ยวกลับไปก็ครอบงำอีกคิดว่าตัวเองรู้ ปัญญาขี้เลื่อยอ่ะ ขนาดเว่ยหลางเนี่ยยังต้องตามหาปรินายกองค์ที่5เลยขนาดหลุดออกจากสมมุติแล้วนะ ถ้าเว่ยหลานไม่ได้มันโดนกลับไปครอบอีกนั่นน่ะ มันก็เลยออกบวชไงออกตามหาปรินายกองค์ที่5แม่ตาบอดยังต้องทิ้งแม่เลยเห็นไหม เนี่ยเว่ยหลานอ่ะ มันจะต้องตามหาแหล่งที่มาของพระสูตรที่มันฟังแล้วมันเหมือนป้านะป้าฟังแล้วป้าเกิดความสว่างไสวใช่ไหมแต่ป้าไม่ได้มาตอนนั้น
ใช่ ใช่
มันก็เลยกลับไปครอบงำอีกเห็นไหมพ้นออกจากสมมุติแล้ว
มันก็อยากมาแต่ปัจจัยมันไม่พร้อมที่จะมา
เห็นหมดเลย นั่นแหละมันมีเหตุมีกรรมอยู่
ค่ะ
เว่ยหลานมาเลยนะ เห็นไหม นั่นแหละมันต้องตามหาแหล่งที่มาของพระสูตรก็คือคำสอนที่ทำให้ป้าฟังแล้วอ่ะทำให้ป้าหลุดออกมาจากวงจรตรงนั้นอ่ะ เห็นอาการทุกอย่าง ไม่ได้เข้าไปยึดอะไรนะแต่สุดท้ายแบบ มันต้องมาเก็บงานไง มันต้องตามหาแหล่งที่มาไง เขาจะเคลียร์ให้หมดทุกเม็ดทุกดอก เดี๋ยวหลังจากนั้นอ่ะ ดาบเดียวอ่ะ นะฮะ มันถึงจะอ๋อ เรามีจุดบอดตรงนี้นี่เองตอนนั้นเราเผลอไปเราไม่รู้เพราะว่าด้วยเหตุผลคน อันใดก็ไม่รู้เพราะอาจจะเป็นวิบากกรรมบางส่วนที่ยังค้างอยู่
ใช่ใช่
นั่นแหละ แล้วก็เวลาไม่พร้อมด้วยหลายๆอย่าง
ค่ะ
ทุกอย่างปัจจัยบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง
ใช่ใช่
แล้วอยู่ไกลบ้างเนี่ยเดินทางมารถนะ แกไม่ได้มี
อุตรดิตถ์ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นรถตรงนู้นมาลงตรงนี้แล้วก็พยายามมาแล้วก็ให้คุณจิ๊บไปรับ
มาเรื่อย
สาธุนะคะ
นั่นแหละ
สาธุ
คนเราเวลามันจะนั่นน่ะมันอยู่ที่ความมั่นคงของเราแค่นั้นเอง เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราทุกอย่างเราผ่านมาหมดแล้วนี่ชีวิต
ๆค่ะ
การเป็นเด็กการเป็นผู้ใหญ่การเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าการทำมาหากินผ่านมาหมดแล้ว
ค่ะใช่
มันเหลืองานเดียว
เราแก่แล้วเนี่ยมันต้องมาให้ได้ เราอาจจะไม่มีโอกาสไม่มีเวลา
โอ้ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ มีโอกาส
ประมาทกับมันไม่ได้เลยนะตัวเนี้ย
ค่ะจริง
จะต้องให้มัน 100% ให้มันเห็นว่า เรา เห็นแจ้งหมดแล้วหมดลงแล้ว ตรงนั้นแหละมันถึงมันก็จะรู้ของมันเองหรอกตรงนั้นอ่ะมันจะตอบตัวเองได้อย่างชัดเจนหรอก
ค่ะ
นะฮะมันจะไม่ได้ใช้การคิดเอาหลงเอาหลงไปมันจะเป็นความรู้อันสูงสุด ความรู้จริงๆอ่ะที่มันเห็นทั้งหมด รอบของปัญญามันแก่ มันรันจนหมดแล้ว จนไม่มีช่องทางให้มโนวิญญาณ หรือจะสัตตนังหรือ อัตตาตัวตนอวิชชาตนาอวตารกลับมาครอบงำได้อีกไงมันจะเขาเรียกว่า ธรรมจักรแล้ว การขับเคลื่อนของปัญญาแล้วสติสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่ง ด้วยองค์มรรคอย่างเหนียวแน่นแล้ว มันจะรันของมันเองทีนี้ เมื่อไหร่มันรันของมันเองแหละนั่นแหละคือธรรมชาติ นะฮะแต่ตราบใดที่มันยังรันไม่สมบูรณ์อ่ะ การขับเคลื่อนของมันยังไม่สมบูรณ์อ่ะ มันยังต้องนั่นอยู่ นะฮะเพราะว่าผมไม่ได้สอนให้ใครกระทำอะไรสิ่งไหนที่ทำมันเป็นทุกข์ เราไปปฏิบัติมันก็ทุกข์ไม่ว่าจะฝึกสติฝึกสมาธิหรือพยายามที่จะกระทำใดๆอ่ะ มันจะเป็นทุกข์มันเหมือนพุทธเจ้าพูดว่าสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์ เพราะมันไม่เที่ยง นะฮะเจตนาคือกรรมกรรมคือการกระทำ ฐานคือที่อยู่ใหม่แค่นั้นเนี่ยเราสร้างที่อยู่ใหม่ให้วิญญาณแค่นั้นแหละ สูงสุดก็ไปได้แค่พรหม หมดการกระทำ ก็คือหมดกรรม หมดการรักษาก็ไม่มีตัวตน ไม่มีผู้กระทำมันก็บรรจบที่คำสอนของเจ้าหมดเลย มันจะลงตรงนั้นหมดเลย แต่คนส่วนใหญ่อะ ไม่เข้าใจไปสร้างเหตุมันขึ้นมา เพื่อจะรับผล ก็เหมือนการทำบุญเพื่อจะหวังผลน่ะจะได้บุญนั่นแหละจะไปเกิดต่อได้บุญเห็นไหม
ใช่
มันมีความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาแล้ว เชื่อว่าจะต้องทำสิไม่ทำแล้วจะได้อะไรจะต้องฝึกสติเพื่อจะเกิดปัญญา จะต้องเรียนรู้สิจะต้องศึกษาสิเห็นไหม
ใช
ซึ่งมัน่ได้แต่คุณอย่าไปเชื่อ 100% คุณไปสร้างเหตุขึ้นมาก็คือ รักษาขึ้นมาแล้วเจตนาขึ้นมาแล้วเห็นไหมล่ะคุณจะต้องเกิดปัญญาปัญญาเนี่ยผู้รู้มีแค่หนึ่งเดียว คืออาจารย์วิทย์เท่านั้นรู้แจ้งเห็นจริงตรงนี้กระบวนการแล้วการทำลายล้าง ความหลงผิดตัวเนี้ยที่อาจารย์วิทย์เท่านั้นเอง นะฮะแล้วมีวาจาศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรทำไมพูดแล้วมันลงมันทำลายความหลงของเราได้เพราะอาจารย์เห็นแจ้งตรัสรู้ธรรมไง คนอื่นจำไปมันจะมีพลังอะไร ก็ตัวเองยังทำลายตัวนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ตรัสรู้อะไรเลยกิเลสตัวเองก็ยังทำลายไม่ได้อะเอาจำเอาของคนอื่นไปพูดอ่ะมันจะมีพลังอะไรล่ะ อย่างเก่งก็ทำให้เรารู้จุดนั้น ลงใจก็คิดเอา มันยังไม่หลุด มันคิดตามเฉยๆมโนมันคิดตาม มันก็ได้ระดับหนึ่งเพราะมันเป็นสัมมาทิฏฐิระดับหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่มันไม่สามารถฟั่มอวิชชาตัวนี้ได้
ตอนลงใจใหม่ๆนะโอ้โหอยากจะให้คนนั้นรู้มั่งอยากให้รู้คนให้รู้นี่
นั่นแหละกิเลส
โพสต์ไปให้ไอ้นี่ไปให้เขาแชร์ไปให้เขาเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้เหมือนเรา
อยากจะบอกเขา
อยากบอกเขา
สุดท้ายตัวเองก็กลับไปมีอารมณ์เหมือนเดิม
เออ อะไรวะทำไมมันไม่รู้วะ
ไปยึดถือเหมือนเดิม นั่นแหละนั่นแหละตัวกิเลสตัณหา
ไม่รู้ไม่รู้แชร์อะไรไม่ให้ดูไม่เข้าใจเลยเนี่ยไม่รู้
นั่นแหละกิเลสตัณหา
อะไรวะมันทำไมมันไม่เข้าใจวะ
พอสุดท้ายมาเนี่ยตัวเองก็กลับไปติดตรงนั้นเหมือนเดิมเห็นไหมล่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะถ้ารู้จริงๆเนี่ยถ้าเข้าใจมันจริงๆมันจะไม่มีไปอยากพูดหรอกถ้าทำลายทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนเราเป็นแค่ผู้เดินตาม เขาเรียกว่าสาวก นะฮะ อย่างนั้นเขาจะแยกมาทำไมพุทธพระพุทธเจ้าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อาสวัคยญาณเขาจะอาสวัคยญาณก็คือพระอรหันต์ที่เป็นอรหันตสาวก ที่เป็นสาวกของพุทธเจ้า ในสมัยพุทธกาลนะ ทุกวันนี้อ้างพุทธเจ้าเฉยๆอ้างว่าตัวเองเป็นสาวก แต่ไม่ใช่สาวกของพุทธเจ้าจริงๆก็คือในสมัยพุทธกาล ที่ได้ฟังคำสอนพุทธเจ้าจริงๆจากพระโอษฐ์จากปาก นั่นแหละคือสาวก นะฮะทุกวันนี้ไม่มีพุทธเจ้าแล้วมีแต่รูปปั้น สาวกรูปปั้นไง <laughs> เราก็สาวกหลวงปู่หลวงตากันไง นักแสวงธรรมเนี่ยเห็นไหมเพราะไม่มีพุทธเจ้าแล้วนี่ มีแต่รูปปั้น เห็นนะเอามาเป็นประธานเฉยๆแต่คำสอนน่ะไปอีกคนละเรื่อง นะผมนึกบอกว่าทำไมสิ่งที่ผมพูดเรื่องเจ้า อัตตาตัวตนผมพูดเรื่องตัวกิเลสเลย ผมตรัสรู้ธรรมตรงนี้มันเลยมีพลังบางอย่าง ภาษาธรรมเขาเรียกอนุสาสุนีปฏิหาร อนุสาสุนีเนี่ย ต้องใช้กับพุทธเจ้าเหมือนอนุตตระเนี่ย สัมมาสัมโพธิญาณเพราะเป็นศาสดา เป็นผู้ตรัสรู้โลกทั้งหมดเลย ผมเป็นเพียง พุทธะ ของพุทธเจ้า ก็คือสัมมาสัมโพธิญาณ สาสุนีปาฏิหาริย์เห็นไหม ไม่ได้ใช้คำว่าอนุตตระเป็นตัวนำมันใช้ไม่ได้เพราะผมไม่ได้เป็นคนที่ เกิดขึ้นมาคนแรกแล้วเผยแพร่ธรรมเพราะมันอยู่ในยุคของพุทธะอยู่ยังมีมรรคมีองค์แปดผมก็ยังเอามรรคมีองค์แปด มานั่นผมไม่สามารถ ผมก็ต้องใช้ของพระพุทธเจ้าบางอย่างใช่ไหมแต่วิธีการสอนวิธีการชี้เนี่ย มันเป็นปัจจตังมันเป็นความรู้ของอาจารย์จากการตรัสรู้คำพูดของอาจารย์ ไม่ได้ใช้ภาษาบาลีแต่มรรคมีองค์แปดก็เกี่ยวกับภาษาบาลีใช่ไหมให้เส้นทางมันครอบคลุมอยู่แล้วไง เราก็ต้องใช้ของศาสดาอยู่แล้วไง ผมเป็นเพียงพุทธะ ผมไม่ใช่สาวกพุทธะ ไม่ใช่พระอรหันต์แบบนั้น พระอรหันต์ก็คือแค่จบที่ตัวเองอะนะฮะสอนใครไม่ได้หรอกอย่างเก่งก็ บอกใบ้บอกให้เขามาหาเหมือนสารีบุตรเหมือน โมคคัลลานะเขาก็ประกาศธรรมของพุทธเจ้าไปถ้าคนสนใจก็มาหาพุทธเจ้าแค่นั้นเองพุทธเจ้าท่านรู้แจ้งเห็นจริงมากกว่าสาวกสาวกก็แค่ หลุดพ้นไปจากตัวนี้แต่ไม่รู้จะพูดยังไงไม่อธิบายยังไงเพราะ มันไม่รู้จะบอกยังไงพอพ้นไปแล้วอ่ะแต่พุทธเจ้าอ่ะท่านตรัสรู้ธรรมอ่ะท่านจะมีวิธีพูดวิธีชี้วิธีอธิบาย มันมีพลัง แค่นั้นเอง เพราะยุคนี้เราไม่มีพุทธเจ้าแล้วอ่ะ แต่บารมีพระองค์ยังอยู่ไง มรรคมีองค์แปดคือเส้นทางเดินอย่าไปแบ่งแยกไง อย่าไปเอาศีลมากำหนด อย่าไปฝึกอย่าไปรักษา นะฮะ ในมรรคกับสมบูรณ์ แก่นคำสอนพุทธเจ้าหายไปอ่ะคนจะไม่เป็นโสดาบันก็เพราะเอามรรคหนีไปนี่แหละ
อืม
กลับไปเป็นพราหมณ์อีกไปเป็นฤาษีอีกเหมือนเดิม แก่นของพุทธเจ้าหายไปเพราะว่าไปทำลายมรรคมีองค์แปดไปถอดของพระองค์หมดเลย นะฮะ พระองค์ทำไว้ดีแล้วมรรค8ข้อมันรวมลงก็เป็นปัญญาพวกนี้ไปถอด6ข้อออก ข้อ7ก็ถอดไปอีก ข้อสติก็ไปฝึกเอา ข้อสมาธิก็ไปฝึกเอา6ข้อก็ไปรักษาเป็นศีลขึ้นมา <laughs> มันทำลายหมดเลย <laughs> มันจะเข้าไปถึงแก่นมันผิดแล้วอ่ะ มันก็สเปซสปาเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วไปถอดออกอ่ะไปถอดสัมมาทิฏฐิข้อแรกออกอ่ะ แยกออกของพระองค์หมดอ่ะเห็นไหมล่ะเดี๋ยวไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยไอ้พวกอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายจะเก็บไปพูดนั่นน่ะ คอยดูเถอะเดี๋ยวจะปรากฏขึ้นมา
มันก็เลยจะมีคำว่ามือถือสากปากถือศีลใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเจอเยอะเลยค่ะ
นั่นแหละจะเก็บเอาคำพูดของอาจารย์ส่วนไหนที่มันนั่นน่ะมันจะเอาไปหมดแต่เมื่อมันไม่เคยพูดกันหรอกเมื่อก่อนน่ะ
อืม
จะสอนให้เราทำอย่างนู้นอย่างนี้ทีนี้จะเริ่มมาพูด ขนาดคำว่าไม่มีอะไร อย่างเงี้ยก็เอามาพูดกันวิมุตติสมมุติอย่างเงี้ย ทีนี้ไม่ต้องละกิเลสนะท่านต้นนะท่านต้นบอกกิเลสอย่าไปละมันนู่นเมื่อก่อนสอนให้เขาดูธาตุสี่ขันธ์หน้าเนี่ยไอ้ลูกศิษย์เขาน่ะเมื่อก่อนน่ะที่ว่าไปดูธาตุสี่ขันธ์หน้าทางเหนือน่ะ มาฟังผมนี่แหละแล้วตื่นรู้ แล้วก็ ทักมาหาผมตอนผมอยู่นครปฐมผมก็บอกถูกแล้วเขาไม่รู้ว่าผิดหรือถูกเขาเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยนี่มันตื่นรู้แล้วนี่หว่าแล้วฟังอาจารย์ไปไม่นานอ่ะหลุดออกจากวังวนของการปรุงแต่งอ่ะถึงรู้ไปบอกเพื่อนนะ เขาไปบอกเพื่อนเขานะเพื่อนที่ส่งคลิปให้อ่ะ เขาบอกว่าแล้วก็ไอ้เพื่อนเขาอีกคนนึงนะรุ่นพ่อเขานี่แหละที่เดินสายธรรมก็ฟังหลุดก่อนเขาวันนึงอ่ะเข้าใจเลยพลิกเลยอ่ะ หลุดออกจากไอ้อัตตาตัวตนตรงเนี้ย แล้วก็เขาไปบอกเพื่อนเฮ้ยมึงฟังกูนะ ที่สอนกันทั้งหมดไม่ใช่เลย มันหลงกันหมด ไอ้นั่นก็งงใหญ่เลยไอ้นั่นมาหาผมที่นครปฐมเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่ ในกลุ่ม มันก็ไม่ได้มาหาผมอีกเลยถ้ามันมา ผมยังไม่รู้ว่ามันพ้นไปหรือยัง มันก็เป็นลูกศิษย์นี่แหละ หาผมนครปฐมมาปลดล็อกเพื่อนไปแล้วเนี่ยเพื่อนไม่ได้มาปลดล็อกสักคนน่ะหลุดพวกนั้นก็โทรมาหาผมหมดเลย เขาบอกโอ้โหเราหลงหมดเลยนะ แต่ว่าถ้าเขามาหาอาจารย์อีกอ่ะ เขาจะ ไอ้ที่ว่าตอนเขาหลุดออกมาใหม่ๆถ้าปัญญาเขายังไม่นั่นอ่ะเพราะอาศัยไอ้ธรรมะของอาจารย์ที่พูดไงมันมีอนุสาสนีปาฏิหาริย์อยู่แล้วอ่ะทำให้เขาสว่างขึ้นมาน่ะ เขาอาจจะกลับไปเป็นแบบนั้นได้ไปตามภาษาไปยึดมั่นเอาภาษาสมมติบัญญัติที่คนหยิบไปพูดอีกได้จะหลงเข้าไปยึดเอาภาษาอีกถ้าหลุดออกจากภาษาสมมติบัญญัติเนี่ย นะฮะมันจะต้องแทงตลอด ถ้าไม่แทงตลอดมันจะกลับมันจะเหมือนป้านั่นแหละ ค่อยๆหลงเข้าไปอีก แล้วก็หลงสมมุติบัญญัติขึ้นมาเอ๊ะ ทำไมเราเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วเนี่ยหลงภาษาแล้วหลงเข้าไปในภาษาแต่ก็ยังดี หลงแบบเนี้ย มันไม่ประมาท นะฮะ คนพยายามเอาสิ่งที่ผมไปพูดทั้งหมดแหละพยายามสร้างวาทกรรมพยายาม เนี่ย ยิ่งทางอุบลน่ะ สำนัก สิ้นโลกอ่ะก็พยายามที่จะพูดคล้ายๆผมนะเจ้าวาดเขาอะ แต่พูดไม่ได้หรอกเพราะตัวเขาก็ยังนั้นยังมีทิฏฐิมานะอยู่ นะฮะเขายังมั่นใจในตัวเอง อย่ามั่นใจในตัวเอง อย่าเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองรู้สิ่งที่ตัวเองกระทำมามันเป็นสิ่งที่ถูก หลงหมด นะฮะโดนมายาจิตหลอกหมดเลย นะจริงๆแล้ว ไม่มีอะไรให้ยึดมั่นบนสากลโลกใบนี้อาจารย์วิทย์ก็เหมือนกันไม่ได้ยึดมั่นตัวใช้ชีวิตแบบไร้ตัวตนนะ
อืม
ตามเหตุปัจจัย แต่ไม่ทำเลวแล้วกันนะ
ไม่ทำค่ะ ตั้งแต่เกิดมาละ
นั่นแหละคือความดีของป้า
ตั้งแต่เกิดมาละถึงไม่ทำ
นั่นแหละ ความเมตตาของป้าสิ่งที่ดีที่ป้า ไม่เข้าไปเป็นในสิ่งนั้น มันเป็นคุณธรรมที่ให้ป้าเดินสายนี้ ให้เจอผู้รู้จริงๆให้มาฟังผู้รู้จริงๆไม่ได้สเปซสปาออกไปกับเส้นทางอื่นไปสร้างวิบากกรรมให้กับตัวเอง มันเหลือกรรมเก่าแค่นั้นเอง แค่นั้นแหละ ทุกคนจะมาจบที่ผมหมดแหละ ผมปล่อยไวรัสไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วคนพวกนั้นเอาคำพูดของผมไปเป็นความจำหมดเลยกลายเป็นไวรัส เป็นเครือข่ายเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวก็ชนกันเอง เพราะมันไม่ใช่ความจริงสิ่งที่ผมพูดไปเป็นเรื่องสมมุติ แต่เขาเชื่อไงเขาเอาไปท่องจำเอาไปสอนคนมันก็ไม่มี สาสุนีปาฏิหาริย์ไงไม่มีพลังเพราะมาจากความจำของตัวเองไงทิฏฐิมานะไงตัวเองยังไม่ได้เห็นความจริงไงยังไม่ได้หลุดพ้นจริงๆแล้วยังไม่ได้ตรัสรู้ว่าทำอะไรจะไปสอนอะไรเขาอะ <laughs> แล้วก็หลงตัวหลงตนอยู่นั่นน่ะ มันจะไปเกิดได้ยังไง ต่อก้าวคำพูดของอาจารย์ไปทางนั้นมันจะหนีจากสิ่งที่ผมพูดไปได้ไง แล้วไอ้ครูบาอาจารย์ไหลที่เอาพระไตรปิฎกเอาคำพูดของพระเจ้ามันก็หนีจากคำพูดของพระเจ้ามันจะไปเป็นปาฏิหาริย์ได้ไงอะ เอาความคิดเห็นของตัวเองไปใส่ที่ตัวเองก็ยังไม่ถึงอะ นึกออกไหมอ้างพระเจ้าแต่เอาความคิดของตัวเองไปใส่ไปเกิดการกระทำเหมือนเดิมแม้แต่ผู้เผยแพร่พุทธวจนะก็ยังให้ดูลมหายใจอานาปานสติเหมือนเดิมเห็นไหม พูดอธิบายได้หมดอะ ยันการสืบต่อของจิตมโนวิญญาณแต่ตัวเองก็ยังไม่แทงตรงนั้นเพราะมันไปทางความคิด แต่มันมีสิ่งหนึ่งอยู่ที่ตัวเองทำลายไม่ได้อยู่ลึกๆของเขาอะ ตัวรู้ตัวนั้นแหละ คือมันรู้ทุกอย่าง พอรู้ตัวนั้นมันออกจากตัวมันเองไม่ได้มันก็ต้องหาวิธีทำเนี่ยเวลาคนไปถามจะทำยังไงก็ต้อง ดูลมหายใจละนันทิ เห็นไหมมีการกระทำขึ้นมาอีกเหมือนเดิมแต่ที่ตัวเองพูดนะดีหมดเลยนะ แต่ด้วยตัวเองยังทำลายตัวนั้นไม่ได้ ตัวรู้ตัวนั้นนะที่มันรู้ทั้งหมดนะ นั่นแหละ <laughs> ทำลายตัวกิเลสตัวนั้นไม่ได้ มันก็เลยไม่สามารถที่จะมีพลัง พอพูดไปสุดท้ายคนถามไปก็ต้องการปฏิบัติไงยึดเอา พุทธวจนะเป็นที่ตั้ง นั่นแหละ แล้วก็ไปดูลมหายใจตัวเหลืองตัวเขียวอะไรก็ว่ากันไปก็หลงกันไปอยู่แบบนี้ นั่นแหละโอเค คลิปนี้ ก็มีอยู่แค่นี้